เห็นพระเรายังเอาย่ามมาอยู่ <coughs> เคยบอกว่าเวลาเรานั่ง <coughs> มา จัด อาสนะฉัน <coughs> ไม่จำเป็นต้องเอาย่ามมานะ <coughs> นี่ก็เป็นข้อปฏิบัติมาตั้งแต่ วัดป่าบ้านตาด ท่านจะไม่ให้พระเราพลุงพลัง ให้มีความคล่องตัว เวลาที่เราลุกเราก็หยิบ บาตรหยิบอะไรต่ออะไรได้รวดเดียว คือครั้งเดียว <coughs> ครั้งแรกก็คือเก็บอาสนะ ครั้งที่สองกลับมานี่ยกทุกสิ่งทุกอย่างไปได้หมด <coughs> โดยที่ไม่พลุงพลัง ไม่เอาอะไรที่ไม่จำเป็นมา เพราะเวลานี้เป็นเพียงแค่การจัด อาหารสำหรับญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็สำหรับจัดเข้าในบาตรของเรา ไม่จำเป็นต้องมีธุระการงานมากมายขณะที่จะต้องเอา อะไรติดมา การจัดอาสนะนี่ท่านก็จะปูให้เรียบ ก็เรียกว่าก่อนจะไปทำ เมื่อปูอาสนะอะไรก่อนที่เราจะ ลุกไปทำข้อวัดอื่นก็คืออาสนะเราเนี่ยก็ ลูบให้เรียบ บางทีก็ ยังเป็น ยับยับอะไรอย่างนี้ก็ ท่านก็จะไม่ให้ทำแบบนั้น ให้ลูบ ให้เรียบร้อย เพราะนั้นยังพอมีติดมาอยู่ก็ เรียกว่าได้เตือนบอกกัน ไม่ต้องเอามา ถ้าจะเอามาท่านจะเอาไว้วางไว้ตรงจุดที่เราจะเช็ดบาตร ที่โรงน้ำร้อนโรงน้ำร้อนก็ตามหรือทางโกดังก็ตาม เรามีจุดเช็ดบาตร2จุดจุดล้างบาตร2จุดจุดแถวนั้นก็จะเป็นที่เช็ดบาตรไปด้วย เพราะว่าบางทีมันรวมกันอยู่มากๆเข้าก็มีส่งเสียง อึกทึก เราต้องการความสงบวิเวกเราก็แยก ออกไปทำในเรียกว่าต่างแยกกัน มันก็ ทำให้เกิดความสงบ เงียบด้วยกันทั้งสองทาง เราเลยมีสองจุดอันนี้สาเหตุที่เรามีที่ล้างสองจุดเพื่อที่จะแยกย้าย ให้พระที่ต้องการจะสำรวมรักษาจิตใจ ไม่ปล่อยใจให้ คิดไปในแง่ใดๆที่ปราศจากการควบคุม ใจที่ได้รับการควบคุมก็เหมือนเรือที่มี หางเสือ มันก็มีทิศมีทาง พายอยู่ในแม่น้ำลำคลองก็ ไม่ไป ฉวัดเฉวียนเฉียวชน กัน ก็เรียกว่าไปตามทิศทางที่เราต้องการได้ เพราะเราสามารถที่จะบังคับได้ใจที่ปล่อย ไปตามเรื่องตามราวที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนกับเรือที่ไม่มีทิศทาง เดี๋ยวหักซ้ายเดี๋ยวหักขวาบางทีก็หมุนอยู่กลางคลองก็มีจนกระทั่งขวางผู้อื่นมันก็เป็นเรื่องเป็นราวกัน เพราะฉะนั้น การรักษาใจจึงเป็นเรื่องที่สำคัญตลอด <coughs> ท่านสอนให้เรามีข้อวินัย ในเรื่องการ ล้างบาตรเช็ดบาตรการปูอาสนะการอะไรที่ท่านต้องเข้มงวด ก็เพื่อที่เราจะได้มีสติอยู่กับงานนั้น ความที่มีสติอยู่กับงานนั้นนี่ก็คือการ รักษาใจแบบหนึ่ง เพื่อให้จิตใจของเราไม่ล่องลอยระหว่างที่เราทำอะไรแล้วใจล่องลอยอันตรายไหม เรียนหนังสือรู้เรื่องไหม <coughs> ทำการทำงาน มีจิตมีความแน่วแน่มีความมั่นคงในการงานไหมหรือใจเราล่องลอยไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา งานการก็เสีย คิดเหตุคิดผลไม่ประกอบด้วยเหตุด้วยผลเพราะใจของเราปล่อยกำลังจะคิดเหตุดีๆก็คิดไปถึงเรื่องนั้นกำลังจะสรุปผลลงมาได้ก็สรุปไม่ได้เพราะว่าใจของเรา ไม่มีเหตุมีผลปล่อยให้ล่องลอยไป นั่นแหละเพราะฉะนั้นใจที่ประกอบด้วยเหตุด้วยผลจึงสำคัญมากอันนี้ มีผลดีต่อทุกอย่างยิ่งขับรถขับราที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงแต่ปรากฏว่าปล่อยใจ ไม่เห็นเลยอยู่ๆไม่รู้มาจากไหนอยู่ๆโผล่มา สำหรับผู้ที่ รักษาใจดี มั่นคงดีนี่จิตใจจะอยู่กับตัวจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว มีเหตุการณ์มาทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง นี่ก็จะมีสติสตัง อยู่กับเนื้อกับตัวไม่ตกอกตกใจ ไม่มีอะไรมาก็ขวัญเสียอย่างเงี้ยไม่มีขวัญหนีดีฟอร์ดเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดสำหรับผู้ที่รักษาใจ เพราะฉะนั้นการรักษาใจจึงเป็นหัวใจจริงๆ ของพุทธศาสนาที่ท่านต้องหันมาเข้มงวดในเรื่องอย่างเงี้ยในเรื่องที่เราดูแล้วโอ้ยยุ่มยิ้ม นี่ก็เพราะจิตใจของเรามันยุ่มยิ้ม จิตใจของคนที่ ฟุ้งซ่านแส่สายก็เป็นจิตใจที่ยุ่มยิ้มทั้งนั้น แต่ถ้าใจของคนที่มี เรียกว่ามีการรักษามีการควบคุมนี่แหละเป็นใจที่หนักแน่นเข้มแข็ง มั่นคง เราชอบคนแบบยุ่มยิ้มหรือชอบใจแบบมั่นคงทุกคนทราบดีอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าการที่จะมาฝึกใจเนี่ยไม่ค่อยสนใจ สำหรับพระทุกสิ่งทุกอย่างต้องเข้มงวดกวดขันในเรื่องเหล่านี้เพื่อให้ย้อนกลับเข้ามาให้มีสติอยู่กับตัว เนี่ยความเผลอปล่อยใจจะไม่ค่อยเกิด การที่เคยบอกกันแล้วว่าอย่าเอาเข้ามานี่เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่ กรรมฐานท่านรักษามาเราก็ต้องร่วมรักษาประเพณีกรรมฐาน เหมือนกับพระพุทธเจ้าที่จะโปรดพ่อโปรดพระเจ้าสุทโธทนะนี่ <coughs> กว่าจะไปโปรดเนี่ยท่านก็เรียกว่าต้องรวบรวมสรรพกำลัง นี่ให้มีความพรั่งพร้อม มีพระสาวกพร้อมศาสนากระจายไปทั่วแคว้นอีกแคว้นหนึ่ง กษัตริย์ในแคว้นนั้นยอมรับนี่ เขาเรียกว่าเสนาบดีมหาอมาตย์ในแคว้นนั้นยอมรับนับถือหมด นี่ลัทธิอื่นๆพากันเปลี่ยนเข้ามาเป็นสาวกพระสาวกของพระพุทธเจ้า นี่อุบาสกอุบาสิกานี่เกิดขึ้นมาทั่วเลยนี่เกิดขึ้นในแคว้นมคธ นี่เรียกว่ากษัตริย์ก็อย่างพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเป็นแคว้นที่ใหญ่ที่สุด มีพละกำลังใหญ่โตมากกว่าทุกแคว้น ก็กลายเป็น ยอมรับนับถือพุทธศาสนา ยกพระราชวังสวนไผ่ให้เป็นวัดแห่งแรกอย่างนี้ ย่อมสะดุดจิตสะดุดใจผู้เป็นพ่อเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านมีวิธี การที่จะดึงพ่อให้เข้าสู่ในทางธรรมการที่จะไปโปรดพ่อเนี่ยก็ต้อง มีหลักมีเกณฑ์มีขั้นมีตอนไม่ใช่วิธีบังคับบีบบังคับหัวจิตหัวใจผู้เป็นพ่อไม่มี มีกุศโลบายที่ทำให้ยอมรับเป็นลำดับไป จนกระทั่งไปถึงขั้นไปโปรด ท่านก็แสดงพุทธประเพณีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอดีต แล้วก็จะเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในอนาคตการด้วย เนี่ยก็คือการเดินบิณฑบาต ผู้เป็นพ่อนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เรียกว่าสร้างปราสาทสามฤดูฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวให้ลูก อยู่ที่นี่ก็ไม่ชื้นอยู่ที่นี่ก็ไม่ร้อนอยู่ที่นี่ก็ไม่หนาวจนเกินไปนี่เรียกว่ามีความพอดิบพอดีในมหาปราสาทราชวังทั้งสาม แล้วก็เรียกว่าตกแต่งทุกสิ่งทุกอย่างให้สวยว่างั้นเถอะไอ้ที่เราพูดสมัยนี้ว่ารีสอร์ทสวยงามที่นั่นสวยงามเนี่ยสู้ท่านไม่ได้แน่ๆเนี่ยเพราะท่านถ้าตั้งใจทำให้ลูกเพื่อที่จะดึงใจลูกให้มาหันเหออกมาจากทางธรรม เนี่ยเพราะกลัวลูกจะบวชตามคำทำนายของบรรดา ผู้รู้ผู้ที่เป็นผู้ที่เข้าใจบำเพ็ญฌานสมาบัติเนี่ยทำนายไว้ว่าจะบวชแน่ๆจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่ๆท่านไม่อยากให้ลูกมาในทางนี้ท่านก็เลยพยายามดึงไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วจู่ๆมาวันหนึ่งกลับมาปรากฏว่าไปเดินขอทานอยู่ในหมู่บ้านอยู่ใน เมือง พ่อรับไม่ได้เพราะงั้นอ้าวโอ้อุตส่าห์เลี้ยงดูมาทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นลูกกษัตริย์ไม่ให้ไป อะไรไม่ให้ไปสัมผัสกับสิ่งสกปรกเลยไม่ให้ เรียกว่าไปแปดเปื้อนมีมลทินในที่ต่างๆเลยให้อยู่แต่ในปราสาทราชวังให้มีสิ่งที่ดีที่งาม ทั้งหูทั้งตามี เพลงบรรเลงไพเราะเพราะพริ้งอยู่ตลอดเหมือนกับเราเปิดเพลงฟังอยู่ในบ้านอันนี้มีประโคมดนตรีขับตลอดเลยว่างั้นเถอะจะกะจะดึงใจลูกนี่ปรากฏว่าพอมาเห็นท่านทำพุทธประเพณี นี่รับไม่ได้นี่ ก็เลยเข้าไปทักท้วง นี่ว่าโอ้ยจะมาทำเป็นขอทานแบบนี้ไม่ได้นะมันเสียเกียรติวงของเราเสียเกียรติพ่ออะไรต่ออะไรเหมือนพ่อเลี้ยงดูลูกไม่ได้นั่นน่ะถึงขนาดต้องไปเที่ยวเดินขอชาวบ้านชาวช่องเขาพ่อสามารถเลี้ยงดูลูกได้ทั้งชาติเลยว่างั้นเถอะอะไรทำนองนี้ พระเจ้าก็เลยแสดงธรรมนี่แหละพระพุทธเจ้าในอดีตก็ทำแบบนี้เป็นพุทธประเพณีเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้า ก็คือประเพณีของกรรมฐานเรานี่แหละนี่แหละที่เราออกบิณฑบาตกันก็ด้วยความรักษาพุทธประเพณีนี้ของพระพุทธเจ้า นี่เพราะฉะนั้นพอท่านแสดงธรรมเรื่องนี้แหละนี่ว่าเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้า แล้วก็พูดถึงความ ไม่ประมาทในการขบการฉันในเกี่ยวกับเรื่องอาหารเรียกว่าอย่าไปประมาทไม่ประมาทในสิ่งนี้นี่ปรากฏว่าพ่อได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเลยนี่จากการแสดงธรรมครั้งนี้นี่เพราะฉะนั้นการออกบิณฑบาตไม่ใช่ธรรมดานะสามารถที่จะสะกิดใจผู้เป็นผู้มีพระคุณของเราได้ นั่นแหละจากเดิมซึ่งไม่เข้าอกเข้าใจกลายเป็นผู้เข้าใจได้เนี่ยมีตัวอย่างมาแล้วจากพ่อของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียว นี่เห็นไหมนี่ท่านนี่เรียกว่าไม่ทอดทิ้งพ่อ นะท่านตั้งใจแต่ท่านมีหลักมีขั้นมีตอนมีกุศโลบายไม่บีบหัวใจผู้เฒ่าผู้แก่ นะมีวิธีการเป็นลำดับไปทำแบบเนียนไม่ทำท่าว่าจะสอนโดยตรงเป็นการสอนทางอ้อมนี่ก็ทำแบบนี้ก็ตั้งใจให้สะดุดใจนั่นแหละจริงๆท่านเข้าไปฉันในวังเลยก็ได้ท่านตั้งใจที่จะแสดงให้สะดุดจิตสะดุดใจแล้วก็จะเอาความสะดุดใจนี้แหละไปเทศโปรด พ่อ นี่หลังจากนั้นท่านก็ทิ้งช่วงเพราะว่าเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเป็นพระมหากษัตริย์มีภารกิจที่จะต้องทำเพื่อปวงราษฎรมากมายเนี่ยไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปต้องคิดต้องอ่านต้องแก้ปัญหาสารพัด ฝนแรงก็ต้องแก้น้ำท่วมก็ต้องแก้หนาวเกินไปจนเขาทำกระทบกระเทือนต่อสิ่งต่างๆก็ต้องแก้ปัญหาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง คนไปมองว่าเป็นพระมหากษัตริย์นี่มันจะสบายผาสุกเนี่ยไอ้นั่นมันอยู่ในนิทานปรัมปราสบายความจริงนั่นคือแบกรับภาระของคนทั้งบ้านทั้งเมืองโดยเฉพาะท่าน เนี่ยเป็นผู้สั่งสมบุญบารมีมาแต่ไหนแล้วท่านย่อมทำ เรียกว่าทำโดยหลักก็คืออยู่ในทศพิธราชธรรมเป็นผู้ที่เอาธรรมเป็นที่ตั้งไม่เอาใจของตัวเองเป็นที่ตั้งย่อมคำนึงคำนวณถึงความรู้สึกนึกคิดของชาวบ้านมากกว่าผู้ใดอันนี้นี่ท่านก็ย่อมเป็นอย่างนั้นยิ่งเป็นพระโสดาบันด้วยแล้วยิ่งเรียกว่าเป็นหลักประกันได้เลยว่าท่านต้องทำสิ่งต่างๆด้วยความดีงาม 100% ที่จะเป็นไปเพื่อความเบียดเบียน ทั้ง มนุษย์แล้วก็สัตว์ทั้งหลายนี่ไม่มีสำหรับจิตใจของพระโสดาบัน เนี่ย พอบั้นปลายถึงขั้นที่ท่านประชวรนี่เรียกว่าภารกิจการงานไม่มีแล้วท่านก็พระเจ้าเราก็รีบเสด็จไปโปรดจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาสามารถตัดกิเลสได้สิ้นเลยนี่การโปรด พ่อของท่าน โดยยกเอาตั้งแต่ต้นทางมาก็คือพุทธประเพณี นี่ในกรณีของเรา เราเป็นลูกที่บวชเข้ามาในศาสนาเราก็ตั้งใจที่จะบวชเข้ามาเพื่อเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ทั้งนั้นแหละ นี่แหละนี่การที่จะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่ก็คือการตั้ง ตนปฏิบัติดีตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน รักษาประเพณีอันดีงาม นี่ของวงของพระพุทธเจ้าของเราของแวดวงกรรมฐานนี่ตั้งแต่ต้นมาที่เรารักษาปูอาสนะของเราให้เรียบร้อยนี่จัดอะไรต่ออะไรอย่าให้มันยุ่งเหยิงวุ่นวาย อย่าเอาข้าวของเข้ามาจนเกินนี่อันนี้ก็เป็นการรักษาประเพณีของกรรมฐานของเรา การที่เราตั้งใจรักษาประเพณีนี่แหละคือการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ให้เป็นที่สะดุดจิตสะดุดใจพ่อแม่ของเราซึ่งมาใส่บาตรซึ่งมาเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมเข้ามาวัดมาวาจะได้เห็นจะได้เอาเป็นขบคิดถึงชีวิตของเราเองแล้วก็จะได้เริ่มปรับเปลี่ยนเหมือนกับ พ่อของพระพุทธเจ้าถ้าทั้งที่ยังอยู่ในทางโลกแท้ๆแต่ใจของท่านกลับเข้าสู่กระแสของนิพพานคือเป็นพระโสดาบันทั้งที่อยู่ในโลกแท้ๆแต่ใจสามารถที่จะเอาวัดเข้ามาสู่ใจของท่านได้ไม่ใช่จะต้องเข้ามาบวชซะหมดนี่ท่านก็เป็นตัวอย่าง ผู้ที่มีภารกิจมากขนาดนี้ยังยกระดับจิตใจของตนให้พ้นไปจากความเป็นโลกได้ ตั้งแต่ขั้นพระโสดาบันจนกระทั่งถึงขั้นพระอรหันต์ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี่พระพุทธเจ้าได้โปรดทั้งพ่อและแม่ได้อย่างสมบูรณ์ไม่มีสิ่งใดที่ท่านจะให้ท่านไม่สนใจที่จะให้ข้าวให้น้ำให้อะไรต่ออะไรทั้งที่เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นสำหรับชีวิต แต่สำหรับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านให้สิ่งที่สูงที่สุดไม่มีอะไรจะสูงยิ่งกว่าอริยทรัพย์อันนั้นเป็นแค่โลกียทรัพย์โลกียทรัพย์ก็คือบรรดาวัตถุสิ่งของทั้งหลายทั้งปวงที่มีความจำเป็นนะก็คือ ปัจจัยสี่นี่แหละมีความจำเป็นนะแต่สำหรับสายตาของพระเจ้าแล้วสิ่งที่จำเป็นยิ่งกว่าปัจจัยสี่ปัจจัยสี่ก็จำเป็นแล้วเป็นสิ่งที่ลูกควรทำให้พ่อให้แม่แล้วแต่สิ่งที่สูงกว่านั้น ชนิดที่ได้อันนี้แล้วอันนั้นไม่ต้องเลยก็ได้นะ ก็คือ เรื่องของธรรม เนี่ยแหละเรื่องของธรรมะเนี่ยที่จะยกระดับจิตใจของพ่อของแม่ให้พ้นไปจากโลก เนี่ยไม่ต้องกลับมา วงเวียนอยู่ในโลกเรียกว่าวัฏฏะ สงสารแห่งนี้มีแต่ความทุกข์ยากลำบากเกิดมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่น่า รักใคร่เจอแต่สิ่งที่ไม่สมปรารถนามากมายสิ่งที่สมปรารถนาน้อยนิด นะเป็นเหยื่อล่อ ปลาสิ่งที่สมปรารถนาน้อยนิดสิ่งที่ไม่สมปรารถนานี่เจอกันอยู่ทุกวันทุกคืน นั่นแหละนี่คือโลก ท่านเลยเรียกว่าเป็นโลกเราปรารถนานี่ไหม เราไม่ปรารถนาถ้าเราเอามานั่งคิดใคร่ครวญดูนี่มันเป็นแบบนี้แท้ๆเพราะฉะนั้นมีหนทางใดล่ะที่จะปลดเปลื้องตัวเองออกไปจากโลกแห่งความสารวนวุ่นวายแห่งความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญอันนี้อะไรดีขนาดไหนก็ช่างยิ่งดีมากในที่สุดก็ต้องพลัดพรากจากต้องตายจาก สิ่งที่เรารักมากสิ่งที่เราดีมากแล้วมันจะดีเหรอ นั่นแหละที่เราดูหนังดูละครเนี่ยจบสวยงามจบสวยงามเขาไม่ได้พูดถึงตอนแก่เจ็บตายเขาไปพูดแต่ตอนจบสวยงามจบสวยงาม happy ending เขาไม่ได้พูดถึงตอนที่มันพลัดพรากจากบุคคลที่เรารักมากที่สุดนี่คนที่เรารักมากที่สุดเวลาที่จากไปแล้วมันเป็นอย่างไรนั่นแหละลองมองข้ามหมดเลยสำหรับพระพุทธเจ้าท่านมองสิ่งเหล่านี้หมดแล้วตั้งแต่หนุ่มแต่น้อยที่ท่านทราบเรื่องเหล่านี้ท่านเลยรับไม่ได้เลยพยายามฝักใฝ่หันมาสู่ทางธรรมว่าทำอย่างไรที่จะต้องปลดเปลื้องตัวเองออกไปจากสิ่งนี้ให้ได้ มีลูกรักมากก็เลยรู้สึกว่าทุกข์มากนั่นแหละเห็นไหมนี่ท่านก็เลยเอามาสอนตัวเองทำยังไงจะพ้นจากสิ่งเหล่านี้สอนตนได้แล้วก็หันกลับมาสู่พ่อสู่แม่สู่บรรดาประชาชนทั้งหลายที่พอจะพึงรับในข้อธรรมะของท่านได้นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พระเราตั้งใจอะไรที่บอกไปแล้วอย่าไปมองข้าม อย่าไปไม่ใส่ใจเพราะนี่คือคำสอนขององค์หลวงตาที่เอามาถ่ายทอดเอามาบอกกล่าวช่วยกันรักษาประเพณีของกรรมฐานเหล่านี้ไว้นะอย่าเอาสิ่งของพลุงพลังเข้ามาด้วยนั่นแหละเราให้เป็นผู้ที่ง่ายที่สุดในการ ขบการฉันไม่มีอะไรที่มันเกินไปนะก็ขอให้พวกเรา ตั้งใจทำสิ่งนี้อย่าให้ต้องพูดได้ซ้ำ อะไรต่ออะไรอีกนี่คือการรักษาประเพณีของกรรมฐานกัน เอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา